สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมขายอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรี จะมาอัปเดตรถที่มีพร้อมส่งมอบในสต็อกนะคะ อันดับแรกลูกค้าโอนจองเข้ามา 3,000 บาท เข้าบริษัททำสัญญาพร้อมรับรถได้เลยค่ะ Spark 1.9V สีบรอนซ์เงิน
Spark 1.9S Auto สีขาว แล้วก็มี Spark 3.0S สีขาว 10 คันค่ะ
และสำหรับตอนเดียวนะคะยังมีรุ่น Spark 4x4 สีบรอนซ์และก็สีขาวที่มีพร้อมส่งมอบค่ะ
2ประตูยกสูงเกรด Z สีดำค่ะ 2ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินค่ะ
Highlander 1.9 ZP เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงิน
2ประตูยกสูงเครื่อง 2,000 ZP สีดำ สีบรอนซ์เงิน และสีขาว 4 ประตูยกสูง 1.9 LDA เกียร์ธรรมดาสีดำค่ะ
แล้วก็ Highlander 4 ประตูเกรด Z สีบรอนซ์ค่ะ
4ประตูยกสูงเกรด M Smart สีขาวมุกค่ะ